แกะกล่องใหม่ สั่งชุดแต่งของ CRF 250L มาครับในแบรนด์ของ SRC นะครับก็จะเป็น อะไรเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับนะ มันจะเป็นชุดตะแกรงหลังของ รถมอเตอร์คอร์สของผมครับ CRF 250L นะครับ นี่ สั่งมาเมื่อก่อนผมเคยสั่งแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่ามันจะเป็นพวกตะแกรงหลังอะเดี๋ยวจะไปถ่ายตะแกรงหลังให้ดู แต่ว่าทีนี้ ซื้อมาตะแกรงหลังมาแล้วมันจะมีชุดต่อ เขาเรียกว่าชุดข้างอะด้านข้างของมันอะ มันสามารถที่จะใส่กับกระเป๋าสำหรับเดินทางไปไกลๆได้ครับแล้วก็จะมีชุดถังน้ำมันสำรองสีแดงๆตัวเนี้ยนะฮะ ประมาณเนี้ยแล้วก็มีชุด ไอ้ถังอะไรประมาณเนี้ยไอ้ที่เก็บเครื่องมืออ่ะเดี๋ยวจะประกอบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแต่ว่าที่เขาส่งมาเขาแพ็คไว้ดีมากนะครับแพ็คไว้ดีมากเลย ราคาตัวนี้ผมซื้อมาที่ถ้าทั้งเซตอ่ะมัน อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทอ่ะลองค้นหาในยี่ห้อนะครับแล้วก็ SRC ป่ะ SRC นะครับลองค้นหาใน Shopee หรือว่า Lazada ครับก็จะเจอชุดตะแกรงหลังเดี๋ยวมาประกอบให้ดูหน่อยแต่ว่างานที่เขาแพ็คมา รู้สึกว่าทำแพ็คมาได้ดีมากครับเห็นไหม แพ็คใส่ซองกันกระแทกอะไรต่างๆเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวแกะให้ดู นี่จะเป็นฝาข้าง ซ้ายขวาอะไรประมาณเนี้ยแพ็คมาดีมากทั้งหมดเลย ชุดตะแกรงหลังผมซื้อมาก่อนหน้าล่วงหน้าแล้วนะฮะ เขาแยกขายกัน ตะแกรงหลังผมสั่งเป็นอลูมิเนียมมามันมี2อย่างมีทั้งเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมแต่ผมสั่งเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักมันเบามาก เนี่ยทั้งหมดนี้น่าจะประมาณสักไม่ถึงสักเกือบโลแล้วมั้ง ประมาณ2ทั้งหมดนั้นน่าจะไม่ถึง3โล ทั้งหมดได้ทั้งเซตนะหมายถึงว่า1 2บวกตะแกรงหลังแล้วก็ไอเนี้ยที่ ดามด้านหลังอ่ะไม่น่าจะถึง3โล นี่ น่าจะใช่ไม่ถึง3โลนะ อุปกรณ์แหลกท้ายที่ผมซื้อมา อันนี้เป็นแหลกอุปกรณ์เป็นแหลกท้ายที่ผมซื้อมาครั้งก่อนนะครับ ที่แรกกะว่าจะซื้อทั้งชุดแต่ว่าด้วยราคาของมันแพงผมก็เลยเลือกที่จะเอาตะแกรงหลังอย่างเงี้ยมาก่อนแล้วก็ให้ไปออกทริปแล้วหนึ่งทริป มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับถ้าใคร ใส่ เฉพาะตะแกรงหลังนะครับเห็นไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเอาชุดที่สั่งซื้อมาครับแล้วก็ลองประกอบดูนะฮะ และนี่คือสิ่งที่ผมสั่งมาในชุดที่2เซตที่2นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น rack หลัง ตอนนี้ยังไม่เห็นรูปเห็นร่างเดี๋ยวประกอบเข้าไปก็เพื่อนๆจะเห็นนะฮะ หลักๆก็คือเขาจะให้ดู manual มาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น rack อันนี้ก็จะเป็นพวกบุชพวกไอ้ น็อตที่ ยึด อันนี้นะเฉพาะอันนี้ก็คือตัวนี้ฮะ แต่ว่าของผมมันซื้อมาก่อนแล้วไงฮะ อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ ยึดหน้ายึดหลัง แล้วก็มันจะมีตัวเล็ก ตัวเล็กๆขนาดกี่มิลนะ8มิล6มิลอะไรประมาณเนี้ย M 6 M 8อะไรประมาณเนี้ยก็คือประเภทอย่างเงี้ย เขาจะเอาไว้ยึดโยงของตัวหลักก็คือ rack หลักที่เขาใส่นะครับเห็นไหม เดี๋ยว นี่ เขาก็มี manual อะไรทั้งหมดแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะทำออกมาดีเลยทีเดียวครับ ก็จะมีพวกการยึดโยงอะไรต่างๆ มีพวก part list อะไรต่างๆนะครับ นี่เป็น part list ต่างๆ แล้วก็มี QC เช็คต่างๆ ว่าของครบอะไรหรือยังแล้วก็มีลายเซ็นกำกับ ก็ส่วนมากก็ทำออกมาดีครับ ของผมสั่งของ CRF 250 Rally M หรือ L นั่นเองนะครับ นี่คือถังจะประกอบไปด้วย 1 ชุดจะมีถังน้ำมัน สำรองประมาณ 3 ลิตรนะครับเห็นไหม ประมาณ 3 ลิตรนะครับเป็นแก๊สโซลีน 3 ลิตร 0.7 แกลลอนหรือ 3 ลิตร ตัวนั้นก็จะมีแถม กระบอก เอาไว้ใส่พวก ที่งัดยางอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะยางในอะไรประมาณเนี้ยชุดอุปกรณ์ซ่อมแซม นี่คือความสวยงามนะครับ งานเนี้ยนะครับ งานดีค่อนข้าง ผมจับขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก ความจริงอลูมิเนียมมันจะไม่หนักแต่มันจะเป็นหนักพวกถังแกลลอนเนี่ย จริงๆลองจับดูแล้วประมาณ ทั้งหมดเนี่ยไม่น่าเกิน3 โล อันนี้เบามากเลยอย่างเงี้ยอันนี้เบามากเบามากแล้วงานเนียนครับ ดูรอยเชื่อมอะไร ก็เนียนนะฮะเนียนเนียนเนียนนะครับเห็นไหม รอยเชื่อมพอได้มีปั๊มโลโก้มีอะไรต่างๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะลองประกอบดูนะฮะ ประกอบดูก่อนแล้วก็นี่ อันนี้ก็คือตรงที่ ดามหลัง อันนี้คือที่ยึดโยงด้านหลังนะครับกันโคลงอลูมิเนียมรู้สึกว่าจะประมาณ3 มิล 2 มิล 3 มิลอะไรประมาณนี้ งานก็เก็บออกมาดีนะครับ สีก็พ่นฟินโค้ดสวยดีฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับที่ผมสั่งราคามันก็จะแตกต่าง มันจะมี ถ้าจะถูกหน่อยมันก็จะเป็นพวกเหล็กครับนะฮะ เดี๋ยวลองมาใส่ด้วยนะครับ นี่ใส่กับชุดนี้ ว้าว มันเป็นรอยเพราะผม มันทุกใช้งานมาแล้วนะครับ อันนี้ใหม่ไม่ได้ค่าโฆษณานะ มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้คือชุดที่ผมแยกมานะครับ อันนี้ก็คือชุดที่ยึดกับแหลกนะครับ ยึดกับแหลกแหละแต่ว่าอีกชุดหนึ่งอ่ะชุดพวกเนี้ย มันก็จะเป็นสำหรับยึดโยง ของพวกนี้ครับ มีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ การใส่แหวนบางทีก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ การใส่แหวนอีแปะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อต หกเหลี่ยม แต่ว่าแหวนอ่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า มันจะมีแหวนเนี่ยมันจะมีด้านที่มันทำมุมกับด้านที่มันคม เห็นไหมอันนี้คมเห็นไหมครับ อันนี้ด้านที่มัน นูนๆ ปกติเวลาใส่ก็จะเอานูนด้านนูนเนี่ย ผมจะใส่ไว้อย่างนี้ครับ เอาด้านนูนไว้ที่หัวน็อตครับ อย่างนี้ นะ เนี่ยใส่อย่างนี้ครับนะ แล้วก็จะล็อก เวลาล็อกไปแหวนตัวเนี้ย มันก็จะไปกระชับกับ พื้นผิวของโลหะอันนี้ ความจริงมันต้องมี น็อตสปริงนะครับสำหรับไว้การคลาย นะครับ เดี๋ยวผมมาลองไปหาดูก่อนนะครับ อันนี้เขาไม่ได้แถมมาให้น็อตสปริงนะ แต่ผมจะซื้อจะหาเสริมเอา แล้วก็ จะลองเอามาใส่เอานะครับ ลองมาใส่ดูนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาแถมมาให้นะฮะ ประกอบมาแล้ว เป็นน็อต M5 นะครับ เป็นน็อต M5 M5 คูณ16 มิล ตัวนี้นะครับ M5 คูณ16 มิลเขาจะยึดโยง สำหรับไอตัวที่ระหว่างแหลกตัวเนี้ย มันจะมีน็อตอยู่ ไว้ขันเชื่อมกันตัวเนี้ย ดูน็อตต่างๆข้างละ4ตัวรวม8ตัวนะครับ นี่เห็นไหม8ตัวพอดีเลย แล้วก็ไอตัวเนี้ย ก็จะยึดไว้ตัว ยันโค้งตัวเนี้ย4รู ซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าครับ ผม เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปไว้แล้วก็มันเกิดข้อผิดพลาดผม ก็เลย ไม่ถอดอีกครั้งละก็เลยใส่ไปเลยแล้วกันนะฮะก็วิธีการประกอบก็ ไม่ยุ่งยากครับก็ประกอบมันจะมีรูเอาน็อตล้วงเข้าไปมันจะมีรูอย่างนี้เห็นไหมสังเกตดูมันจะ สามารถสอดเข้าไปแล้วก็เอาไปขันอะไรได้นะครับขันพวงกุญแจ L ที่อยู่ด้านล่างได้มันจะมีน็อตอยู่ด้วยกันทั้งหมด8ตัวแต่ละฝั่งไอ้4ตัวแต่ละฝั่งนะฮะเห็นไหม เนี่ยข้างในสุด1 2 3 4ก็สอดอย่างนี้สอดขัน เนี่ยใช่หมดเลย1 2 3 4ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับเหมือนกันแต่ว่าฝั่งเนี้ยเวลาถ้าจะให้ดีอ่ะก็ถอดตัวนี้ซะหน่อยนะครับหรือไม่ถอดก็ได้แล้วแต่นะฮะใครจะถนัดยังไงนะครับแต่ฝั่งนี้มันจะทำยากหน่อยเพราะว่ามันติดท่อ เดี๋ยว คือเวลาใส่อย่าเพิ่งอัดแน่นนะครับทุกตัวเวลาใส่ใส่ให้ประคองทั้งหมดเลยนะครับน็อต เนี่ยมี4ตัวอีกข้างหนึ่ง4ตัวรวมเป็น8ตัว อันนี้อีกนะ4ตัวรวมทั้งหมดก็ประมาณ12ตัวใช่ไหม12ตัว ก็ยึดโยงไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันแน่น ทีนี้พอประกอบเสร็จแล้วอันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัดนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยอัดเซตตำแหน่ง ข้างบนเนี่ยให้มันเสมอเสมอกันเห็นไหมครับนะ ทั้ง4ตัวนะให้มันเสมอเสมอกันแล้วก็ ค่อยอัดทั้งหมดนะโอเคนะฮะ